ครั้งแรกที่เขาเห็นตัวเองเขารู้สึกถูกชะตาตัวเองมากเลยตัวเองมีแฟนแล้วน่ะ
ตัวเองพูดอะไรเนี่ยเขินนะเนี่ยไอ้บ้า ตัวเองอ่ะ
ตัวเองถ้าเกิดว่าตัวเองยังไม่มีแฟนตัวเองมาคบกับเขาไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าตัวเองไม่มีแฟนเดี๋ยวเขาให้พ่อแม่ไปขอเลยแล้วกัน
รางวัลใครขวามือครับ
มึงจะยังไงกูล่ะ
ดาวรางวัลป่ะ
หาย ลูกก็ไม่เอาพี่ก็ไม่เอา
นี่
มึงไปรับรางวัลก่อน
รับรางวัลก่อนค่ะ
โอ้ไหวป่ะรักกูจริงๆเลย
ไหวไหมเนี่ย โอ้แต่จะแย่
มาเถอะแล้วมาจีบกันต่อ
เพื่อน
ไม่รอรับเหรอ
มาจ้ะ เดี๋ยวจ้า
จ้า
ฉันว่าตัวเองมาร้องเพลงคู่กับเขาได้ไหม
เขากลับไม่ได้ค่ะพี่
ไหวไหมให้กูไปรับอีก
โอ้โห
ฮะ
กูอาย โอ้ตัวเองโอ้เลย
นั่งฟังก่อนเพื่อนเดี๋ยวขอจีบก่อน เดี๋ยวมาร้องเพลงเที่ยวครับพี่อ่ะ
ทำอะไรเนี่ยพ่ออุบาทตามากเลย
เฮ้ยนี่พี่เป็นเพื่อนกันพี่อ่อนแรก เราร้องเพลงแบบเพลงกับนางเอกเที่ยวเที่ยวกันเลย
ได้ค่ะ
โอ้นวลรอน้องตาเรียมอายไปทำไม มาใกล้ๆดูที่จะอายไปไหน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูที่ท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรก็คงเป็นใจอยากจะให้รู้สมปอง
นึกเอาแต่ใจตามมอง ฉันมองมันทั่วเที่ยวไปไหน
จันไม่มองจันไม่มอง จันไม่มองมึงอายอะไร
ไอ้นี่ก็ช่วยไม่ได้ครับ
ไอ้กู ไงกู ฮะไงไงกูฮะไงไงอะ ไงไงกูละฮะมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิไปมึงมาดิมาดิรอแน่ มาดิมาดิ มึงมาดิ มาดิ
เออเพื่อน กูขอเพื่อน ไม่ไหวจริงๆเลยเจ็บ
จะเพื่อนกูไม่ขอให้มึงโดนกูเยอะ
เจ็บเนี่ย ถีบไม่เป็นอ่ะเจ็บเลย ถีบกระแทกหน่อยเจ็บเนาะ
ไปเพื่อนจากการที่มึงขอไว้นะมึงขอมึงไม่ยอมเลยง่ายๆไป
เพื่อน
ถึงคิวแล้ว เพื่อนยากไหวไหม จ้าเพื่อน
พอประคอง
ฮะ
ประคองตูด
ตัวเองดูแลเพื่อนรักด้วยนะ
ประคองตูดไว้ประคองตูดประคอง อย่าดึงกางเกงดิ
หนูกลัวพี่ล้มอ่ะ
หืม
กลัวล้ม
ชื่ออะไรอ่ะ
หนูเหรอคะ เป็นคนไทยเชื้อสายจีน
ชื่อ
เฮียตึงปี
เฮียตึงปี
ค่ะ
เฮียตึงปี ว้าย เข้าสถานการณ์ตอนนี้เลย
อืมอะไรเหรอคะ
พี่เนี่ย เคี้ยตึงไป ประคองอย่างเดียวอย่าดึงกางเกงสิ
หนูกลัวพี่ล้ม
มันเคี้ยตึงไป
โอ้โอ้ งั้นเดี๋ยวประคองตูด
มีอะไรจะบอก
บอกหนู
มีอะไรจะบอกแต่ว่าเป็นเรื่องลับมากเลยนะเธอห้ามไปบอกกับใครเลยนะแม้แต่พี่เธอก็ห้ามบอก
แต่พี่เป็นคนพูดนะ
มันเป็นความรักสุดยอดเลยอ่ะ
อ่ะ
พี่จะบอกกับเธอแต่เธอต้องสัญญาก่อนว่าเธอจะไม่บอกใครแม้แต่พี่เธอก็ห้ามบอก
อ่ะ
พี่ห้ามรู้เด็ดขาดเลยถ้าเกิดพี่รู้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปบอกคนอื่นหมดเลย
ผู้หญิง
แต่พี่เป็นคนพูดนะ
ดูสิคะจ้า
เออ
เลย
จ้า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 
อยู่ฝั่งนี้ดิ
จะล้มไหมจะดึงกางเกง
เอาหูมาเดี๋ยวมีอะไรจะบอก เฮ้ย ดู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 รูหูเธอ
ดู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 
เออเหอเออเหอมีกี่หูด้วย ดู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 รูหูเธออ่ะ เออเหอเออเหอมีกี่หูด้วย โอ้แม่สามวัยเธอทำไมไม่แค่ฮะ ปล่อยขี้หูแยะแล้วไม่คนสวย
เออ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 
มามะมามะพี่จะแค่ให้
จ้า
แต่พี่ไม่มีไม้พี่จะใช้
เอาอะไรแคะโอ้โอ้โอ้พี่ดึงกางเกงโอ้ย
เกียร์ตึงไป
งั้นหนูจะช่วยกลัวล้ม
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
เอามาเดี๋ยวพี่ช่วยเพื่อนพี่
เอ้ยพี่กูหลังไม่ค่อยดีเล่นไม่ค่อยได้
พี่ พี่ ดึงกางเกง
หลังไม่ค่อยดี
เออ
เออช่วยเพื่อนนะ
เดินเพื่อน
มึงเนี่ยจังไรนะ
มึงก็ประคองมึงเลยเนี่ย
มึงเนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยไม่น่ามีชื่อเสียง
สิงแก้ว
ไม่น่ามี
มาอยู่ที่เมืองของหญิงขาดเหลืออะไรบ้างหรือเปล่าถ้าขาดเหลืออะไรบอกหญิงได้นะจ๊ะ
มึงเนี่ยต้อง
ไม่เป็นไรหรอกพะยะค่ะองค์หญิงกระหม่อมฉันคงไม่กล้ารบกวนองค์หญิงจันดาดาหรอกพะยะค่ะ นับว่าเป็นบุญวาสนาของกระหม่อมฉันสิงแก้วที่ทำให้กระหม่อมฉันได้ด้อมมาพบองค์หญิงทั้งสามพระองค์และได้มารับใช้ใกล้ชิดอยู่แบบนี้แต่ในใจของกระหม่อมฉันสิงแก้วนะพะยะค่ะถ้าให้เลือกได้ กระหม่อมฉันสิงแก้วอยากจะอยู่ใกล้ชิดองค์หญิงแบบนี้ไปจนตราบสิ้นลมหายใจเลยพะยะค่ะ
แม้